สี่ราศีดวงความรักมาแรงหวานฉ่ำรับหน้าหนาวนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่สี่ราศีนะครับที่ดวงความรักจะมาแรงนะต้องบอกเลยครับราศีแรกเลยเนี่ยคือราศีกันเลยนะครับหูราศีกันนี่ชัดเจนมากๆนะครับกันเนี่ยนะฮะกับมีนเนี่ยมาแรงเลยในช่วงนี้นะฮะโสดอยู่รับประกันว่ามีคนเข้ามาและอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะครับเผื่อจะเข้ามาถึง สองสาม คนนะครับเรามาระวังเรื่องรักซ้อนให้ดีเลยนะครับแต่ก็มีเสน่ห์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมีโอกาสที่จะได้คุยกับแฟนเก่าแฟนเก่าจะกลับมา พูดคุยนะฮะหรือมีโอกาสกลับไปคบกับแฟนเก่าแฟนเก่ากลับมาง้อมีโอกาสชัดเจนมากๆครับอีกสองราศีคือกรกฎแล้วก็มังกรนะครับเนื่องจากอิทธิพลดาวพฤหัสบดียังส่งเสริมอยู่นะแล้วพอผมเพิ่งย้ายมาใหม่ๆเลยคู่คู่กุ่นๆเลยนะครับเพราะนั้นครับกรกฎมังกรจึงเป็นราศีที่ยังดวงดีดวงเฮงในช่วงเดือนนี้นะฮะหรือในช่วงหน้าหนาวนี้ดีที่สุดในเรื่องความรักสี่ราศีอย่างแน่นอนครับ